สวัสดีค่ะ วันนี้นำเมนูซุปถั่วแดงมาฝากทุกๆคนค่ะ ซุปถั่วแดงจะมีรสชาติที่กลมกล่อมมากๆ อุดมไปด้วยโปรตีน ถ้าใครชอบอาหารแนวประเภท ซุปแบบเข้มข้นและอิ่มท้อง ซุปถั่วแดงถือเป็นทางเลือกที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ เราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะนำถั่วแดงไปแช่น้ำเปล่าทิ้งไว้ประมาณหนึ่งวันเต็มๆเลย แล้วเชฟเขาก็จะนำถั่วแดงที่แช่ไว้นำไปปรุงรส
Pepper, black pepper, salt, garlic, chili, two onion, two tomatoes, one carrot, persil, paprika, and curry. Red bean, tomato, carrot, garlic, oil, onion,
เราก็จะนำหอมหัวใหญ่ไปผัดจนกว่าหอมจะมีเนื้อใสๆ ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะแน่ใจว่าหอมหัวใหญ่เปลี่ยนเป็นเนื้อใสๆแล้วนะคะทุกคน
We put carrot,
เราก็ตามด้วยแครอทผัดไปจนกว่าแครอทจะสุกประมาณนึงเลยล่ะค่ะ
We put tomato,
ตามด้วยมะเขือเทศ แล้วเราก็จะผัดไปเรื่อยๆ ผัดไปจนกว่าเราแน่ใจว่าผักทั้งหมดนี้เริ่มสุก ตามด้วยกระเทียมค่ะ
Parsley,
และก็ผักชีหั่นฝอย คนให้เข้ากัน ตอนนี้ก็เริ่มมีกลิ่นหอมขึ้นมาแล้วนะคะทุกคน
We put paprika and curry.
เชฟเขาก็จะตามด้วยผงปาปริก้าและเคอรี่นั่นเอง แล้วเราก็คนไปเรื่อยๆ เพื่อให้เครื่องปรุงทุกอย่างสุกและก็มีความเข้ากันได้ดี รสชาติจะได้กลมกล่อม
We put beans.
พระเอกของเราคือถั่วแดงนี่แหละค่ะ พอเราจะทำซุปถั่วแดง เรา ก็นำถั่วแดงลงไปผัดกับผักที่เราได้ผัดในครั้งแรกนะคะ
Red beans.
ตอนนี้กลิ่นหอมมากเลยทุกคน นี่ยังไม่เสร็จนะคะทุกคน การทำซุปถั่วแดงต้องใช้เวลาในการทำและก็ต้องใจเย็นๆนะคะ ใจร้อนไม่ได้เลยค่ะทุกคน พอทุกอย่างเข้ากันได้ดีแล้ว ในขั้นตอนต่อไป
We put water.
แล้วเราก็เติมน้ำลงไปให้ท่วมเลยนะคะ น้ำเป็นน้ำเปล่าธรรมดา ไม่ใช่น้ำสต๊อกหรือน้ำซุปอะไร เราจะเติมน้ำเกือบเต็มหม้อเลยนะคะทุกคน
Okay. We, we, we can put more if, if uh, it's not good. After uh, thirty minutes, one hour, you look and you can, you can put more water.
เชฟเขาบอกว่าหลังจากที่เราตั้งหม้อไปสัก
Now,
สามสิบ นาทีเราค่อยเติมน้ำอีก ก็ได้
now we put the chili. I open chili, salt, and pepper. Okay. Ebullition, we, we put that uh, one hundred twenty for cooking slowly, slowly. One and a half hour is okay, it's cooking. We can stop.
เราก็จะเห็นได้ว่าเชฟเขาจะลดไฟมาเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา แล้วก็ตั้งหม้อไว้ตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะ ประมาณชั่วโมงครึ่ง เราถึงจะได้ทานซุปถั่วแดงที่รสชาติกลมกล่อมและอร่อยมากๆเลยล่ะค่ะทุกคน ลองไปทำทานกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไปฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์วิดีโอเพื่อแบ่งปันประสบการณ์ด้านอาหาร แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ